Stay healthy with Bumrungrad.
คุณผู้ชมคะวันนี้เราคุยเรื่องของการฝากไข่กัน การฝากไข่เนี่ยเมื่อไหร่ที่จะจำเป็น อันนี้สำหรับคนที่เขาเตรียมพร้อมที่จะมีครอบครัวนะคะ บางคนเขาก็วางแผนแล้วเราว่า เอ๊ะ ตอนนี้ยังไม่พร้อมจะมีลูก เอ๊ะ เรามีลูกยากหรือเปล่า หรือว่าเรามีโรคประจำตัว เพราะงั้นก็จะเกิดการฝากไข่ขึ้น และการฝากไข่เมื่อไหร่จะจำเป็น อันนี้คุณหมอรอให้คำตอบอยู่แล้วค่ะ
การฝากไข่นะคะก็คือการที่เราเนี่ยเก็บรักษาเซลล์สืบพันธุ์เพศหญิงนะคะเพื่อที่จะเอาไว้ใช้ประโยชน์ในอนาคตนะคะในอุณหภูมิติดลบค่ะในผู้หญิงเนี่ยค่ะเมื่อเราอายุมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยปริมาณและคุณภาพของเซลล์ไข่จะลดลงเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยประโยชน์ของการฝากไข่ก็คือการเก็บรักษาเหมือนกับหยุดเวลาเซลล์ไข่ของเราณที่เราอายุยังไม่มากนะคะ เพื่อที่จะพอเราพร้อมที่จะมีลูกในอนาคตเนี่ยเราก็นำเซลล์ไข่ที่เราเก็บไว้เนี่ยมาใช้ ซึ่งคุณภาพของเซลล์ไข่เนี่ยก็จะเทียบเท่ากับตอนที่อายุที่เราเก็บเซลล์ไข่เอาไว้นั่นเองค่ะผู้ที่เหมาะที่จะเข้ารับการฝากไข่กลุ่มแรกเลยก็คือผู้ที่ต้องการและวางแผนที่จะมีบุตรในอนาคต แต่ปัจจุบันเนี่ยยังไม่พร้อม กลุ่มที่2เนี่ยก็อาจจะมีคนไข้บางกลุ่มที่มีโรคที่มีผลต่อเซลล์ไข่นะคะทั้งในด้านคุณภาพและปริมาณนะคะ เช่น คนไข้ที่มีโรคเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันผิดปกติ เช่น SLE หรือว่าคนไข้ที่มีเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ หรือว่าโรค endometriosis ค่ะ ต่อมาก็คือคนไข้ที่มีแผนว่าต้องได้รับเคมีบำบัดนะคะ การฉายรังสีรักษาหรือผ่าตัดเกี่ยวกับรังไข่ เวลาที่เหมาะสมที่จะเข้ามาฝากไข่ค่ะ มันก็จะต้องขึ้นอยู่กับเหตุผลของเราด้วย ถ้าเราเป็นอยู่ในกลุ่มที่ไม่ได้มีโรคอะไร ก็อาจจะอยู่ที่อายุประมาณ 30-37 ปี ก็จะเป็นช่วงที่เหมาะสมที่จะฝากไข่นะคะ แต่ว่าถ้าคนไข้ที่มีแผนที่จะรับการรักษาเคมีบำบัดหรือฉายแสง หรือว่าคนไข้ที่รู้ตัวอยู่แล้วว่าเป็นโรคที่มีผลเสียต่อเซลล์ไข่เนี่ยก็อาจจะเหมาะที่จะเก็บในอายุที่น้อยกว่านี้ค่ะกระบวนการการเข้ารับการฝากไข่เนี่ยไม่ได้ยากเลยนะคะ เบื้องต้นเนี่ยเราอาจจะเตรียมพร้อมตัวเองนะโดยการพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ทานอาหารที่มีประโยชน์นอนหลับอย่างเพียงพอ แล้วก็อาจจะทานวิตามินบำรุงนะคะ 2 ก็คือการที่เข้ามาปรึกษากับแพทย์จะมีการตรวจฮอร์โมนหรือตรวจอัลตราซาวด์นะคะเพื่อประเมินรังไข่ของเราแล้วก็สุขภาพทั่วไป หลังจากนั้นเนี่ยพอเราพร้อมแล้วเนี่ยก็จะเข้าสู่กระบวนการการกระตุ้นไข่ด้วยยาค่ะยาที่ใช้โดยปกติก็จะเป็นยาฉีดนะคะ ซึ่งจะเริ่มต้นรักษาโดยอยู่ประมาณวันที่ 2 หรือ 3 ของรอบเดือนค่ะ แล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการต่อไปก็คือกระบวนการเก็บไข่ค่ะ หลังจากเก็บไข่เสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ของทางห้องปฏิบัติการและที่จะนำเซลล์ไข่ของเราไปแช่แข็ง แล้วก็เก็บรักษาเอาไว้ค่ะ
ได้ทราบข้อมูลเกี่ยวกับการฝากไข่ตลอดจนกระบวนการคร่าวๆกันไปแล้ว สัปดาห์หน้าคุณหมอจะมาคุยกันเพิ่มเติมเกี่ยวกับไข่ที่แช่แข็งไว้เก็บได้นานแค่ไหน อย่าพลาดชมนะคะ สนับสนุนโดยโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์และศูนย์ส่งเสริมสุขภาพ Vital Life